สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผม ได้พระมาองค์หนึ่งครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อชุ่มราชคามครับ พิมพ์หล่อใหญ่ครับ ออกปีประมาณปีสองสี่เก้าเจ็ดครับ สายเหนียวของจังหวัดราชบุรีเลยครับ สภาพสวยครับ ผิวรมดำเดิมๆเลยครับ ผิวบ้านๆหิ้งเลยครับ นี่ครับ ใต้ฐานนี่ครับ จะตอกว่าพระครูชุ่มครับ จะมีรอยอุดกิ่งตรงนี้ครับ อุดกิ่งนี้นะครับเขย่าจะมีเสียงครับ นี่ครับ สวยมากครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ นครราชบุรีโทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ครับ นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้าตา ตัวครับ มือครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ ใต้ฐานนะครับ จะหมุนให้ดู นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ พระครูชุ่ม นี่ครับ ซูมด้านหลังให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ ลำดำเดิม หลวงพ่อชุ่มวัดราชคามครับ พิมพ์หล่อใหญ่ นี่ครับ ฐาน ดูรอยนี่ครับ ตะไบด้านล่างนี่ครับ รมดำเดิมๆ จะหมุนให้ดูครับ นี่ครับ มีอุดกิ่งตรงนี้นะครับ จะมีเสียงกิ่งดัง นี่ครับ ตอบว่าพระครูชุ่มครับ ต้องมีตอกทุกองค์นะครับ มีตอกใต้ฐานนะครับ ถ้าท่านใดมีติดต่อได้เลยนะครับ ติดต่อมาส่งมาผมรับซื้อนะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ นคร อาร์ ซี N A K O R N R C รูปหล่อหลวงพ่อชุ่มวัดราชคามครับ พิมพ์ใหญ่ครับ สวยครับนี่ครับ เป็นรมดำนะครับ เดิมๆครับ ครับผมรับประกันแท้ผิวเดิมนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ อ่า แต่ผมได้อะไรมาใหม่ผมจะอัพลง YouTube ช่องนครราชบุรีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ